สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง Gypsy By Jairerng นะคะ กลับมาพบกับแม่หมอใจเริงอีกเช่นเคยนะคะ กับช่องของการทำนายดวงชะตาโดยทั่วไปด้วยไพ่ยิปซีเนาะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปความรักของชาวราศีกุมนะคะ ราศีกุมก็ได้แก่ท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบสาม กุมภาไปจนถึงวันที่ สิบสี่ มีนาเนาะ การนับราศีของแม่หมอเนี่ยจะอ้างอิงตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะคะ หรือว่าตามหลักการเรียงตัวของดวงดาวบนท้องฟ้าเนาะ ท่านที่เข้ามาฟังคลิปแม่หมอเนี่ยจะอ้างจากหลักลัคนาก็ได้ถ้าทราบเวลาเกิดนะคะ หรือจะอ้างตามหลักสากลก็ได้เนาะ ถ้าฟังแล้วรู้สึกว่าตรงนะคะ คลิปนี้นะคะจะมา อัปเดตความรักของชาวราศีกุมธาตุลมเนาะ ประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ชาวราศีกุมเป็นยังไงกันบ้าง ความรักในเดือนตุลาคมเนาะ มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างไหมนะคะ ดีขึ้นหรือว่าเป็นยังไงบ้าง ขอดูพลังงานของราศีกุมใบแรกเลยค่ะ Four of Swords ค่ะ สี่ดาบ Chariot ค่ะ Knight of Wands ค่ะ Eight of Cups ค่ะ แปดถ้วยเนาะ Eight of Swords ค่ะ แปดดาบ Ten of Cups ค่ะ สิบถ้วย King of Pentacles ค่ะ ราชาเหรียญนะ The Star ค่ะ Six of Cups ค่ะ หกถ้วย King of Wands นะคะ ราชาไม้เท้า อีกสองใบนะ Nine of Swords นะคะ เก้าดาบ และ Ten of Pentacles ค่ะ สิบเหรียญ ได้สิบถ้วยแล้วก็สิบเหรียญ คนโสด ไพ่ประจำตัวของคุณขึ้นเป็น Four of Swords นะคะ สี่ดาบ แต่ว่าไพ่ความคิดของคุณเป็น Chariot ใครสักคนหนึ่งเป็นคนที่ ภายนอกแล้วดูนิ่งเฉยมาก การแสดงออกของคุณอะ นิ่งเฉยมาก ถ้าในเรื่องของความรักคุณค่อนข้างที่จะนิ่งนะ แต่แต่ในใจของคุณคือความเป็น Chariot อะ อืม อ่อนนอกแต่แข็งใน แบบนี้ได้ไหม เหมือนกับ ไม่ได้ต้องการความรักหรือ หรือไม่ได้ต้องการที่จะพบเจอพูดคุยหรืออะไรกับใครทั้งนั้น การแสดงออกของคุณ มันค่อนข้างตรงกันข้ามกับความรู้สึกข้างในอ่ะ อืม หรือคนอื่นอาจจะมองว่าเราเป็นคนนิ่งๆก็ได้นะ ในเรื่องของความรัก ในเรื่องของการเข้าหา หรือในเรื่องของการที่จะคบหรือพูดคุยกับใครอะไรแบบเนี้ย คนอื่นมองดูบุคลิกของคุณแล้วแบบ เหมือนเราเป็นคนที่ขี้อายไหมอ่ะ ไม่ค่อย ไม่ค่อยกล้าที่จะ เอ่อ การแสดงออกอะเหมือนไม่กล้า แต่จริงๆในใจของคุณแล้วมันมีความมุ่งมั่น มันมีความแบบ ถ้าคุณได้รักใครสักคนอะคุณตั้งใจที่จะรัก คุณ ทุ่มเท คุณ แบบ ทำเพื่อความรักได้อะอะไรประมาณเนี้ย แต่คนอื่นที่มองเข้ามาเหมือน เหมือนมองว่าเราเป็นคนที่ นิ่งๆอ่ะ ไม่ไม่เชิงว่าไม่มีหัวใจหรือว่าอะไรแบบเนี้ย แต่จริงๆแล้วคุณก็ถ้าคุณได้รักใครแล้วคุณรักจริงมากนะ คุณจริงจังอะไรแบบเนี้ย เออ อันนี้คือชาวราศีกุมนะ สถานการณ์ของคุณในช่วงเนี้ย มองดูตัวคุณเองต้องการที่จะมีความรักที่มั่นคงกับใครสักคน แต่ด้วยตัวตนที่แสดงออกไปแล้วแบบนั้นน่ะ คนอื่นเข้าใจว่าเราเป็นแบบนี้ไง อืม ต่อให้มีใครที่อยากจะเข้าหาหรืออยากจะจีบอะ มองดูว่าเหมือน ต่อให้คุณชอบเขาแค่ไหน ชอบใครแค่ไหน แต่ แต่ว่ามันไปแค่ใจอะ แต่ แต่ แต่การแสดงออกคุณไม่ทำอะ คนอื่นเขาก็เลยมองว่าเออ เขาคงไม่ได้ชอบเรามั้ง อะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะทำให้เราชวดความรักที่ ที่แบบแอบปรารถนาเอาไว้ในใจอะไปหลายๆครั้งนะ เออ นะคะ ทีนี้ด้วยความที่มันมี Nine of Swords เข้ามาด้วยอะเนาะ คือ ทำไมอ่ะทำไมถึงแบบ มันดูมันดูยากเย็นอ่ะเหมือนคุณเป็นคนที่มีความเป็นสองบุคลิกอ่ะ ถามว่าคนที่จะเข้าหาคุณมีมีโอกาสนะคะมีโอกาสที่จะเป็นคนที่ เอ่อเป็นเพื่อนเก่าเป็นคนที่คุณเคยรู้จักหรือ หรือเป็นคนที่เขาสนิทสนมกับญาติพี่น้องเราครอบครัวเรา มาตั้งตั้งนมตั้งนานอยู่แล้วเป็นคนที่เราคุ้นเคยมาซึ่งตัวเราเองอาจจะไปแอบชอบคนนี้ก็ได้หรือเขาอาจจะมาแอบชอบตัวเราก็ได้ เนี่ยแต่มันไม่มีการแสดงออกตรงนั้นน่ะ เออถ้าสมมุติต่อให้มีคนที่มาแอบชอบคุณแต่ว่า เขามองว่าเราเป็นคนนิ่งๆมองว่าเราไม่มีปฏิสัมพันธ์อะไรตอบกลับเลยอะไรเงี้ยทั้งๆที่ใจเราเนี่ยชอบเขาก็ตายแล้วนะ อืมมันอาจจะทำให้ช่วยความรักที่ดีๆไปได้ เพราะฉะนั้นถ้าคิดว่าอะไรที่สามารถแสดงออกมาได้ มันไม่ได้ดูน่าเกลียดมากเกินไปอะไรแบบนี้ยังไงก็ลองดูนะคะ เออลองดูอืม สำหรับคนที่เป็นคนโสดถ้าคุณต้องการในเรื่องของความรักนะ ถ้ามีใครเข้าหาคุณช่วงเนี้ย แสดงออกตัวตนถึงถึงความที่บอกเขาให้รู้หน่อยว่าคุณก็มีหัวใจ คุณก็รักคนเป็นเหมือนกันเออเนาะนะคะ ทีนี้สำหรับคนที่เป็นคนคุยช่วงนี้แม่หมอมองดูว่ามันมีความ ตัวคุณเองอะ ใจของคุณอะไปหาเขาเนี่ยพอสมควรนะไปหาเขาพอสมควรแต่เราเก็บทรง เราเก็บทรงเราพยายามทำให้เขามองไม่ออกว่าเราคิดอะไร ด้วยความที่มีไพ่ธาตุดินขึ้นมาเสริมด้วยเนาะ มันก็เลยยิ่งดูนิ่งไปกันใหญ่เลย ถึงเวลาที่เขาทักแชทมาใจเราอะตัวเราอะอยากจะตอบเขามาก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  ก็ไก่ล้านตัว แต่คุณจะเว้นเวลาไปประมาณสักแปดนาทีสิบนาทีสิบห้านาทีแล้วค่อยกลับมาตอบอะไรแบบนี้ หรือถ้าเวลาที่เขาโทรหา คุณก็จะเหมือนแบบยังไม่ได้รีบโทรกลับทันทีอ่ะคุณจะเว้นเวลากัน โทรหาเราใช่ไหมอ๋อโอเคเราเว้นเวลาไปสักประมาณ สิบนาทีสิบห้านาทีเดี๋ยวเราค่อยโทรกลับอะไรแบบนี้ ทั้งๆที่ใจในใจนี้มันคือแบบอยากโทรหาเขาอะณเวลานั้นอะอืม นะคะ ทีนี้มันจะทำให้เกิดการงอนกันได้งอนมีการงอนมีการง้อกันถามว่าคืนดีกันสำเร็จไหมคืนดีสำเร็จนะ แต่ถามว่าเราจะทำแบบนี้อีกไหมคุณก็ทำแบบนี้อีกเหมือนเดิม เหมือนมันเป็นการที่เราไว้ทรงเราอะ เออ อ่าแต่มองดูแล้วความความสัมพันธ์ของพวกคุณมีโอกาสที่จะพัฒนาไปนะคะมีโอกาสที่จะพัฒนาไปได้ เรื่อยๆ เรื่อยๆดีกว่า มันจำเป็นที่จะต้องเรื่อยๆช้าๆเพราะอะไร เพราะตัวเราเป็นคนที่ไม่ค่อยเปิดเผยให้เขารู้ว่าคิดอะไรทำอะไร หรือต้องการอะไรแบบไหนก็ไม่ค่อยพูดไง อืมแต่จริงๆตัวคุณเองก็ถ้าได้รักถ้าได้ชอบคุณก็เต็มที่เหมือนกันหรืออาจจะเป็นทั้งตัวเขาด้วยเต็มที่เหมือนกัน แต่ว่าค่อนข้างที่จะกักนิดนึงอะไรแบบเนี้ย ให้ไปทีละน้อยให้ไปทีละน้อยไม่กล้าให้เยอะนะคะกับคนคุยเนี่ยแต่ถามว่าจะได้ชัดเจนไหมยังไม่ใช่ในตอนนี้หรอก อ่ะความสัมพันธ์ยังมีการพัฒนาต่อไปได้เรื่อยๆมีโมเมนต์หวานพูดคุยกันถึงเรื่องครอบครัวบอกเล่าเก้าสิบกันว่า พูดถึงคุณพ่อพูดถึงคุณแม่พูดถึงพี่น้องอะไรเล่าบอกเล่าให้กันฟังอะไรเงี้ยก็เป็นโมเมนต์ที่ดีๆนะคะ แต่ว่ามันก็จะค่อยๆคืบคลานคือคลานไปช้าๆความสัมพันธ์ของคุณนะเนาะแต่มันก็โอเคนะคะมันไม่ได้เลวร้ายอะไรเนาะ แต่ตัวเราเองอาจจะแบบวางมาดเยอะหน่อยอะไรแบบนี้เนาะราศีมังกรก็คือธาตุดินนะคะความเป็นธาตุดินของคุณนะชัดมากนะ โอเคทีนี้สำหรับคนที่เป็นแฟนกันแล้วกันเนาะ ถ้าคนที่เป็นแฟนกันช่วงนี้ให้ ระวังในเรื่องของสุขภาพด้วยกันละกัน เออ ขออภัยถ้าไม่ใช่ราศีมังกรราศีกุมเนาะราศีมังกรแม่หมอเพิ่งทำนายไปเมื่อกี้มีความสับสนนิดนึงนะคะเออขออภัยด้วยละกัน เนาะ ราศีกุมนะชาวราศีกุมแต่ในช่วงนี้ตัวตนของคุณมีความเป็นธาตุดินเนาะมีความเป็นธาตุดินค่อนข้างที่จะสูงนะคะ อ่าทีนี้สำหรับคนที่เป็นครอบครัวเป็นแฟนกันให้ระวังในเรื่องของสุขภาพด้วยนิดหนึ่ง นะ มีโอกาสที่จะ โหมงานหนักแล้วมันล้มหมอนนอนเสื่อคุณ ร่างกายไม่ไหวแต่ใจอยากจะสู้อ่ะใจอยากจะไปใจอยากจะทำอ่ะ นะหรือว่า อาจจะมีแพลนที่จะชวนกันเดินทางแต่ว่าพอถึงวันแล้วอ่ะ ตัวคนหรือตัวแฟนเกิดไม่สบายขึ้นมาแบบนี้มันก็ทำให้เราผิดแผนได้นะ นะคะระวังเรื่องสุขภาพนิดนึงหรือว่าใครที่พร้อมเตรียมตัวเป็นคุณแม่ ถ้ามันมีในเรื่องของการเดินทางไกลหรืออะไรเข้ามาถ้าคุณตั้งท้องแล้วอ่ะ ถ้ามีแผนในเรื่องการเดินทางไกลเข้ามาแม่หมออยากจะให้คุณ เลื่อนไปก่อน เนาะเพราะว่ามัน มันค่อนข้างที่จะเป็นผลเสียกับการที่แบบว่าเรายังตั้งครรภ์โดยเฉพาะตั้งครรภ์อ่อนๆนะคะ การเดินทางไกลหรือว่าการหักโหมร่างกายแบบ บางทีใจอยากเที่ยวอะแต่ว่ากายไม่พร้อมอะ ยังไงลองนอนพักผ่อนอยู่กับที่บ้านก่อนแล้วก็สร้างบรรยากาศให้บ้านเราแบบ ดูน่าอยู่อะดูแบบ อะไรล่ะอยู่กับพี่อยู่กับญาติพี่น้องนั่งคุยกันสัพเพเหระหรือนอนดูหนังที่บ้านสร้างเสียงหัวเราะให้ตัวเองที่บ้านไปก่อนก็ได้เนี่ยสำหรับคุณแม่ที่ท้องนะคะ อยากให้ดูแลรักษาสุขภาพนิดนึงช่วงเนี้ยอืม แต่ว่าถ้าใครที่ยังไม่ท้องยังไม่ไม่ได้มีลูกนะช่วงนี้มองดูว่าตัวคุณเอง โอกาสที่จะตั้งท้องนั้น ช่วงนี้แม่หมอมองดูว่าไม่ค่อยพร้อมหรอกเพราะว่าร่างกายของคุณน่ะมัน มันเหนื่อยมันล้ามากเกินไป ถ้าสำหรับคนที่เป็นคู่กันนะนะ เอ่อเรื่องราวในภายในครอบครัวของคุณไม่ได้มีอะไรน่าห่วงนะ แต่ว่าจะห่วงกันเรื่องสุขภาพนี่แหละแม่หมออยากให้เน้นนะคะยังไงก็ดูแลกันนิดนึงเนาะ หรือถ้าถ้าไม่ใช่ตัวคุณเองก็สำหรับใครที่มีลูกแล้วอะก็ให้ดูแลในสุขภาพของ ของตัวเล็กนิดนึงนะคะอืม ไม่มีอะไรน่าห่วง เนาะแต่ให้ระวังเรื่องสุขภาพนิดนึงแต่ว่าโดยรวมๆแล้วถือว่าโอเคนะคะถือว่าค่อนข้างที่จะโอเค เนาะอาจจะได้ชวนกันถ้า เราแยกครอบครัวมาอยู่เฉพาะพ่อแม่ลูกแล้วอะมีโอกาสที่จะได้ชวนกันไปรวมครอบครัวใหญ่อะหรืออาจจะเป็นครอบครัวญาติพี่น้องคุณพ่อคุณแม่เดินทางมาเยี่ยมก็ได้นะคะ มีโอกาสที่จะได้รวมญาติสูงมากๆเลยเนาะสำหรับคนที่เป็นแฟนกันแล้วแต่งงานกันแล้วนะคะ ทีนี้แม่หมอขอดูพลังงานไพ่ที่แนะนำพวกคุณหน่อยค่ะทั้งสามสถานะเลย พลังงานไพ่ที่จะมาแนะนำพวกคุณนะคะ ขอพลังงานไพ่สี่ใบที่จะมาแนะนำพวกคุณหน่อยค่ะ ชาวราศีกุม ไพ่ใบแรก Magician นะคะ The Lover นะคะ Death นะคะ Temperance นะคะ โอเคคนโสด ถ้าใครที่รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนสองบุคลิก การการแสดงออกของเราเราพูดไม่เก่ง หรือ หรือเราดูนิ่งเกินไปอ่ะ ทีนี้ด้วยความที่ Magician และ The Lover ออกมานะคะมี The Death แล้วก็ Temperance ขึ้นมา ลองปรับตัวเองดู Magician บอกว่า ถ้าพูดไม่เก่ง ลอง ลองดู ลองหัดพูด ถ้าอยากเข้าหาใคร ถ้าอยากจีบเขา ลองนะคะ ปากเป็นเอกเลขเป็นโท เราจะปรึกษาเพื่อนก็ได้นะ หรือถ้าตัวคุณไม่ได้ ไม่ไม่ไม่ได้ที่จะเปลี่ยนตัวเองอะ่ะ คุณก็อยู่นิ่งๆเฉยๆ แต่คุณมีโอกาสที่จะได้พบเจอคนที่เป็น The Magician และ The Lover นะ เหมือนเขาจะเดินเข้ามาหาคุณเข้ามาเปลี่ยน เปลี่ยนให้เรากล้าคิดกล้าทำในสิ่งที่เราไม่ค่อยมั่นใจตัวเองอะไรแบบนี้ เออ มีโอกาสที่จะเป็นแบบนั้นสูงนะคะ ที่จะเจอใครสักคน และมี Death และ Temperance การที่เขาเข้ามาเนี่ยเขาอาจจะมาค่อยๆเปลี่ยนตัวตนของคุณ ให้ ถ้าเราไม่ค่อยมั่นใจในตัวเอง เปลี่ยนให้คุณมามั่นใจในตัวเอง ถ้าใจของเรามันพร้อมอยู่แล้ว แต่กายของเราอ่ะ การแสดงออกมันขัดกันอะไรอย่างเงี้ย มองดูว่าในอนาคตตัวคุณมีโอกาสที่จะพัฒนาจุดที่มันด้อยตรงเนี้ยได้นะ นะคะ เออชาวราศีกุมคนโสดเนาะ มีโอกาสที่จะเจอใครสักคนคนนั้น หรือถ้าแอบชอบใครอยู่โอกาสที่จะสมหวังก็ค่อนข้างสูงนะคะ ทีนี้คนที่เป็นคนคุย คนที่เป็นคนคุยกันนะ ความชัดเจนของพวกคุณอาจจะ แม่หมอว่ามันไม่ได้จำเป็นมากนักหรอก เพราะว่าการแสดงออกของพวกคุณน่ะ แสดงออกการแสดงออกที่มีต่อกันมันก็โอเคอยู่แล้วอะมันก็เหมือนการเป็นแฟนที่ค่อนข้างที่จะชัดเจนอยู่แล้วอะเนาะ เออ แต่ว่าอาจจะไม่ได้มาถึงขั้นที่แบบว่า ต้องมา ใช้ชีวิตคู่ร่วมกันเลย หรือว่าย้ายมาอยู่บ้านหลังเดียวกันอะไรแบบนี้มันอาจจะไม่ได้ถึงขั้นนั้น แต่โมเมนต์หวานๆของพวกคุณที่มีต่อกันนี่ก็มีเยอะอยู่พอสมควรนะ นะคะ อืม ทีนี้ถ้าคนที่เป็นแฟนกันสำหรับคนที่เป็นแฟนกันอย่างที่แม่หมอบอก ให้ระวังในเรื่องสุขภาพของพวกคุณนิดนึง แต่ว่าถ้าสุขภาพของพวกคุณมีโอกาสที่จะดีขึ้นถ้าไม่สบายเนาะ มี The Magician เข้ามานะคะ ได้ไปพบเจอกับ ถ้าถ้าร่างกายของเรามันแย่หรือว่า หรือว่ามันทรุดหรือว่าอะไรแบบเนี้ย อาจจะมีโอกาสได้พบเจอคนที่เป็น คุณหมอหรือว่าเป็นใครที่จะมาแนะนำ แนะนำแนวทางในการดูแลสุขภาพให้คุณน่ะ เออ นะคะมันจะดีขึ้นมาได้ ตามหน้าไพ่แล้วมีโอกาสที่จะดีขึ้นได้ หรือถ้าใครที่ตั้งครรภ์อยู่อย่างที่แม่หมอบอกเลย นะคะ พยายามสร้างความสุขอยู่กับตัวเองอยู่กับบ้านอยู่กับครอบครัวอะไรแบบเนี้ยเนาะเออซึ่งมันจะเป็นผลดีต่อตัวคุณมากๆเลย แต่ถ้าใครที่ปรารถนาที่อยากจะมีลูกนะคะ รักษาสุขภาพของคุณให้แข็งแรง และในอนาคต ความหวังของการอยากจะมีลูกของคุณมีโอกาสสูง แต่ว่าลองชวนกันไปเที่ยว ลองชวนกันไปเปิดหูเปิดตานะคะอ่าลองชวนกันไปเปิดหูเปิดตานอกบ้านดูก็ได้ อะไรแบบเนี้ย ลองเปลี่ยนบรรยากาศดูนะคะอืม ก็สำหรับชาวราศีกุมเนาะก็น่าจะโอเคแล้วนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ทั้งสามสถานะเลย คนโสด คนที่เป็นคนคุยแล้วก็คนที่เป็นแฟนกันนะคะ การทำนายไพ่เนี่ยมันอาจจะมีทั้งตรงและไม่ตรงนะ อยากให้ทุกท่านทำความเข้าใจนะคะ เพราะว่าคนที่เกิดราศีกุมเนี่ยทั้งทั้งโลกเนี่ยมันจะมีอยู่กี่สิบล้านคนเราก็ไม่รู้เนาะนะคะ ก็โอกาสที่มันจะตรงทั้งหมดเลยมันก็เป็นไปได้ยากกับดวงชะตาเรานะคะ แต่ว่าถ้าใครฟังแล้วรู้สึกตรง ก็สามารถถ้าสามารถนำเอาคำแนะนำในไพ่นี้ไปไปใช้แก้ปัญหาในชีวิตของคุณได้จริงๆ อันนี้แม่หมอมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะ ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่หมอด้วยนะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปในเดือนถัดไปนะคะ จะมาอัปเดตให้แบบนี้อยู่ตลอดเลยเนาะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยนะคะ ก็จะขอจบการทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีกุมประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไว้แต่เพียงเท่านี้เนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะ